สวัสดีครับ ตอนนี้ เรามาชมเขื่อนขุนด่านปราการชล ว่าจะมีน้ำเหลือเยอะเท่าไหร่ วันนี้เป็นวันที่เจ็ด กรกฎาคม สองห้า หกห้า นี่ครับน้ำในเขื่อน เหลือไม่เยอะครับ นี่ครับ นี่คือน้ำในเขื่อนขุนด่านปราการชล มีเรือ นำนักท่องเที่ยวไปเที่ยว น่าจะเป็นเขาช่องลมหรืออะไรผมไม่แน่ใจ นะครับมีเรือบริการราคาผมไม่รู้ครับ ว่าเขาคิดยังไง ผมยืนอยู่ข้างบนนี้แล้วมองไปข้างล่างลึกครับ น้ำลดลงไปเยอะมากเลย เดี๋ยวครับ
หนึ่งสอง
ดูบรรยากาศรอบๆครับ
นั่งพิงเสา นั่งพิงเสา เอาหนึ่ง สอง นั่งพิงเสาดิ แล้วก็เหยียดขาไปทางไหน ไม่มึงหันหน้าไปทางนู้นดิ
แล้วรอชมคลิปต่อไปนะครับ
นั่ง
สวัสดีครับ
นั่งกับพื้นแล้วก็เหยียดขาอยู่